อยากสุกกว่านี้เพื่อนเลย
โอ้โหบีมดูไอ้หนุ่ยอะ ครึ่งเข่าอะ
โอ้ไอบีไม่ถึงหรอก
ถึง
ตัวมันสูง
ปนเปื้อน
ไม่แน่มันอาจจะโดนโคลนดูด
ไม่แต่มันก็นั้นเว้ย คนดูดอะไรช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครอย่าไปช่วยตัวโอ้โห
โอ้คันเลยเข้าป่า มึงถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายรูป มาแล้ว
บอกลื่นลื่นไม่ไหว
เป็นไงเล่า
เร็วอ่ะ มันทำเร็ว
เอ้ยเหนื่อยมากดิเหนื่อยมากดิ
ไม่เอาสัตว์มันตังมีเว้ย
บีมทำไรอ่ะ
มีไม่ค่อยก้อนหินตีมันไม่เหมือนบาดเท้า
ไม่แบบ
บีมาคว้างมันไปดิ
ก้อนหินแบนๆเนี่ยมันจะให้กระทบกับน้ำ
ความไม่เป็นยา เอาไอ้หนุ่มลื่น เป็นไงเล่า
กูลื่นไปแล้วนะ
เฮ้ย
อีบีบล้มอ่ะ
เข็ม
เปียกหมดเลย
ไอบีมเอาตูดเจิมมาแล้ว
ใครต้องคิดว่าเยอะต่างครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไอเข็ม
ลงมาเอ๋ลงมาเอาลงมาเอา
เย็นไหม เย็นไหม
เฮ้ย
เอาตัง
ตังเล่นมากูใส่บ็อกเซอร์มานะไม่เหลือ
ใจเย็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เล่นปะ ถอดเลย
ไม่อยากถอดรองเท้าขี้เกียจ
ตูดก่อน
โหเที่ยวที่หนึ่ง
โห
ดูตูดไอบีมา <laughs> เลอะหมดอ่ะ
ตามฟังเงินได้เงิน200ให้มึงอ่ะกูเตรียมมาให้มึงอ่ะ
วางไว้ดิ
ขอบคุณ ไปไม่เหลือ 100เดียว
เฮ้ยลงนะไปลงไหม
ไม่
ต่างฝั่งใจรถมั้ง
ฮะ
ถือหน่อยถือ
หนุกไหมเย็นไหม
ขอใจรถนะ
วางไว้
เฮ้ยอันนี้ฝากนะอันนี้ฝาก
ครับ
ให้เลยตังเทิน
เย็นไหมเย็นไหม
สองนี่ก็ฝาก
น่าจะเอาเก้าอี้พับแล้วเนาะ
เอากล้องเอามาทำไม
เฮ้ยมึงทิ้งขยะเหรอ
ก็เอามาถ่ายรูปไง
เอาเก็บเลย
เอาเลยเอาเลย เอาอย่างนี้
มึงเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยไปเก็บเลยไปเก็บเลย Tuii Nuii เก็บ
หนุ่มใจเย็นหนุ่มหนุ่มใจเย็น
อะไรมันคืออะไร
หนุ่มจะเตะบอลนะ
มันคือขยะ
เฮ้ยโทรศัพท์กูถ่ายดิ
ทีนี้กางเกงกูก็ลงได้ตลอดนะเพราะว่ามันไม่มีอะไร
ไปเลยมึงดำน้ำเลยไป เล่นน้ำกับปลาเอา
นุยไอ้หนุ่มนุยถอดแว่นเถอะ มองไม่เห็นทางแล้วน่ะ ลื่นปะวะ
มีความสุขอะ
ไม่ลื่น
ลิ้นหมาแม่ง กัด
มีด้วยเหรอ
มึงจะนั่งดื้อนี่
กัดกู
มีด้วยเหรอ
อะไร
มึงเปียก
โอ้
มึงเก็บอะไรนะ
อะไรกัดนะ
เจ็บเลย
โทรศัพท์
อะไรกัดวะ
ลิ้นหมารู้จักปะ
เป็นไงไม่
แต่นะเป็นอะไรถ่ายโทรศัพท์
คือเป็นไง
ที่เหมือนลิ้นอะ ที่เดินได้อะ
ไอ้มึงไม่ลงหรอมึงก็พับขากางเกงมาก็จบ
เหมือนทากปะ
ไปมึง
คล้ายๆ
หาย
ไปเหรอ
แต่ไม่มีเปลือก
ไงตอนไปมันก็หายแล้วอะ
เออก็เหมือนทาก
ไอ้ควายทากมีเปลือกมันตัวเล็ก
ไปเล่นด้วยกัน
เออนะเออ
นิดเดียวเนี่ย
ตั้งแต่โมงเนี้ยกลับบ่าย
ไม่รู้จัก
เหมือนกันเหรอ
สองแล้ว
บ่าย 2:30แม่งมาถึงเนี่ย
แม่มันมาถึงบ่ายสองออกไปอีกชั่วโมงนึงก็บ่ายสาม
โหโคตรเย็น
เฮ้ยนุ่ยเอาแว่นมาดิ
เฮ้ยเย็น
เอา
เฮ้ย โอ้โหเปียกหมด
เฮ้ยเย็นนุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเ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 อากู
เฮ้ย
รองเท้าของมึงเองแหละ
ต่างแว่นไป
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ไปกินเลี้ยงหน่อย
เฮ้ยแว่นมาแว่นมา
น้ำใหม่น้ำใหม่นี่ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เฮ้ยวันนี้เอาให้เต็มที่
น้ำมาบ้านกูนะ
เอาเสื้อตัวเดิมมากูอะ
ตัง ลงเลย
เดี๋ยว
ไปลงเลย
มันเปียกมันคือปัญหา
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
กูลองเกงขายาวมาเนี่ย
โทรศัพท์กูไป
หายไปแล้ว
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวตากล้องตากล้อง เฮ้ยเร็วๆถ่ายรูป
เฮ้ยนี่นะ
<laughs>
เอาหนึ่งถ่ายเลย
เดี๋ยว
Nuii Nuii นั่งก่อนนั่งเดี๋ยวให้กูตั้งตัวก่อน
เอ้ยอย่าโดนโทรศัพท์มานะเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง
เอาเร็ว
เฮ้ยมา
เฮ้ยโทรศัพท์มึงอะ
เฮ้ยมึงก็จัดดีๆ
ไอ้มึงแม่งเกี่ยว
โอ้
ถ่ายวิดีโอไว้
เฮ้ย ตั้งแต่เมื่อกี้มันถอดหมวก